สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูมีชุดชั้นในน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะคะ จีสติงรุ่นนี้นะคะ จะมีอยู่สีเดียวค่ะ คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินค่ะ หนึ่งชุดจะได้สองชิ้น หนึ่งชุดจะได้สองชิ้น รอบอกไม่เกิน สามสิบหก นิ้วค่ะ รอบอกไม่เกิน สามสิบหก นิ้ว สะโพกไม่เกิน สามสิบแปด นิ้วค่ะ สะโพกไม่เกิน สามสิบแปด นิ้วค่ะ หนึ่งชุดจะได้สองชิ้นนะคะ หนึ่งชุดจะได้สองชิ้น ในราคาเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีค่ะ รอบอกไม่เกิน สามสิบหก นิ้ว สะโพกไม่เกิน สามสิบแปด นิ้วค่ะ หนึ่งชุดจะได้สองชิ้น ในราคาเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ทักไลน์พี่ชูได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตาม พี่ชูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ